บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
Welcome back, everyone. Um, today you with ครูพอม and English for You by Yes iStyle นะครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้กลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle ครับผม วันนี้ครูพอมเตรียมเรื่องใหม่มาสอนนะครับ ภาษาอังกฤษจะเป็นเกี่ยวกับการใช้คำที่เป็นเซตใหม่นะครับ ว่าคำพวกนี้เนี่ยใช้อย่างไรบ้างนะครับ ก็คือจะมีคำว่า let's นะครับ let's why don't prefer had better แล้วก็ would rather นะครับผม ทั้ง ห้า คำนี้ใช้อย่างไรกันบ้างครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก่อนอื่นครับ เริ่มจากคำที่ง่ายที่สุดก่อนเลยครับ เราน่าจะได้ยินกันบ่อยก็คือคำว่า let's นั่นเองครับผม let's สองคำนี้เนี่ยมันคือการย่อคำนะครับ คือการนำคำสองคำก็คือคำว่า let กับคำว่า us นะครับมารวมกันเลยกลายเป็น let's นะครับ ซึ่งเราก็สามารถพูดว่า let us ได้นะครับ แต่ว่ามันส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะพูดกันว่า let's นะ เพราะว่ามันสะดวกกว่าง่ายกว่านะครับคำนี้นะครับคำกริยาที่ตามหลัง let's นะครับ จะต้องเป็นคำกริยารูปแบบพื้นฐานนะครับผม หรือว่าคำที่เป็นกริยาที่ไม่เติมอะไรเลยนะครับ ซึ่ง let's ในรูปแบบปฏิเสธก็คือ let's แล้วก็บวก not นะครับ แล้วก็ค่อยบวก simple verb นะครับ ก็จะต่างกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นประโยคที่ไม่ใช่ประโยคปฏิเสธ ที่เราจะใช้ let's เราก็ใช้ let's แล้วก็บวกด้วยคำกริยาได้เลยนะครับ แต่ห้ามเติม s หรือว่าเติม es หรือว่าเติม ing ที่คำกริยา แต่ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธของ let's นะครับ เราก็เป็น let's แล้วก็ not แล้วก็ค่อยใส่ verb ลงไปนะครับผม โอเคครับ มาเริ่มกันก่อนเลย Let's go to a movie นะครับผม เห็นไหมครับ let's แล้วก็ go ตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับผม ไปดูหนังกันเถอะนะครับผม อันที่สองครับ Let's not go to a movie อย่าไปดูหนังเลยนะครับผม เห็นไหมครับว่าต้องใส่ not ก่อนแล้วเราค่อยใส่ go นะครับผม อันที่สามครับ Let's stay home instead นะครับผม อยู่บ้านแทนดีกว่านะครับผม instead ตัวนี้แปลว่าแทนนะครับแทน โอเคครับ ขอเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับว่าการใช้ let's นะครับไม่ได้ทำให้ประโยคกลายเป็นประโยคคำถามนะครับ แต่เป็นการบอกคนที่เรากำลังพูดด้วยครับว่าเราต้องการที่จะทำสิ่งที่เราจะทำเนี่ยกับเขานะครับผม จะไม่ได้เป็นการถามเขาว่าเขาจะทำไหมครับ แต่เหมือนเป็นการชวนไปเลยนะครับผม โอเค ต่อมาครับคือการใช้คำว่า why don't นะครับผม why don't why don't เนี่ยก็คือเราจะใช้ในภาษาพูดนะครับส่วนมาก เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะ เขียนงานส่งนะครับ หรือว่าใช้ภาษาที่อาจจะคุยกับผู้ใหญ่ก็อย่าไปใช้คำนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกันเองมากไปนะครับ เราใช้ why don't เพื่อให้คำแนะนำให้ทำบางอย่างนะครับผม โอเค ข้อแรกครับ Why don't we go to a movie นะครับผมทำไมเราไม่ไปดูหนังด้วยกันล่ะนะครับผม อันที่สองคือ Why don't you come over around seven นะครับผมทำไมคุณไม่มาบ้านผมสักทุ่มหนึ่งนะครับผม อันที่สามก็คือ Why don't I give Mary a call นะครับ ก็คือทำไมผมไม่โทรหา Mary ล่ะ คือการใช้ why don't ก็จะมีอารมณ์คล้ายๆกับการใช้ should นั่นเองนะครับผม แต่เหมือนมีอารมณ์ที่เหมือนกับถามว่าควรไหมนะครับ เพราะว่าเป็น why don't นั่นเอง โอเค ก็จะต่างจาก should ตรงนี้นะครับ ต่อมาครับการใช้ why don't เนี่ย จะทำให้ประโยคเป็นคำถามนะครับ เป็นประโยคคำถาม โดยการถามถึงความคิดเห็นนะครับ เช่นในประโยคที่ สาม นั่นเอง เห็นไหมครับ ประโยคที่ สาม ประโยคนี้ เพราะว่าเหมือนเราถามความเห็นจากเพื่อนว่าเราควรที่จะโทรไปไหมนะครับ เราควรที่จะทำสิ่งนี้ไหมนะครับ เราเลยใช้ why don't โอเคครับ ต่อมา ครับผม ต่อมาครับ การใช้ prefer นะครับผม Prefer เนี่ยคือการที่เราบอกว่าเราชอบสิ่งหนึ่งนะครับ ชอบสิ่งหนึ่งมากกว่าสิ่งหนึ่ง เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสองสิ่งนะครับ รูปแบบของมันคือเราต้องมีคำว่า prefer มาก่อนบวกบวกด้วย gerund นะครับ หรือว่า noun นั่นเองอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ บวกด้วย to แล้วก็บวกด้วย gerund กับ noun อีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันแรกครับ I prefer tea to coffee นะครับผม เห็นไหมครับ prefer tea ตัวนี้เป็นนามนะครับ to นะครับ แล้วก็ coffee ก็เป็นนาม เห็นไหมครับว่า form จะเป็นเหมือนข้างบนเลย อันที่สอง we prefer going ตัวนี้เป็น gerund นะครับ gerund by ferry to flying นะครับผม อันนี้ก็เป็น gerund อันนี้ก็เป็น to ตามฟอร์มนะครับ โอเคครับผม ก็คือข้อแรกครับ I prefer tea to coffee ก็เป็นการบอกว่าเราชอบกินชามากกว่ากาแฟนะครับ ส่วนอันที่สองก็บอกว่าเราชอบที่จะไปด้วยเรือมากกว่าที่จะขึ้นเครื่องบินไปนะครับผม โอเคครับ อันต่อมาครับ เราสามารถใช้ to infinitive หรือว่า ing หลัง prefer ได้ทั้งคู่นะครับ มาดูครับ She's not keen on coffee. She prefers to drink tea, or she prefer drinking tea to coffee นะครับ ก็คือเราจะใช้แบบแรกก็ได้ครับ prefer to drink นะครับ ก็คือ to infinitive นั่นเอง หรือเราจะใช้เป็น prefer drinking ก็คือเป็น ing หรือว่า gerund นั่นเอง ใช้ได้ทั้งคู่นะครับผม โอเค ต่อมาครับ การใช้ had better นะครับผม had better เราใช้ had better เพื่อพูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบันหรืออนาคตนะครับ เพื่อพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆนะครับ รูปแบบ had better ก็คือ had better บวกกับ verb infinitive นะครับผม อย่าลืมนะครับ verb infinitive สำคัญมากก็คือตัว verb ที่ไม่เติมอะไรเลยนะครับผม โอเค ข้อแรกครับ It's five o'clock. I better go now before the traffic gets too bad นะครับผม Had better นะครับ เวลาเราพูดเราจะพูดอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นรูปย่อ เพราะว่ามันพูดง่ายกว่าคือ I'd better นะครับผม ตอนนี้มันห้าโมงแล้ว ผมว่าผมรีบไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวรถจะติดเกินไปนะครับผม เห็นไหมครับว่าเป็นสิ่งที่พูดถึงสิ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ควรจะทำในสถานการณ์นั้นๆนะครับ อันต่อมาครับ She'd better get here soon or she will miss the opening ceremony นะครับผม ก็เช่นเดียวกันครับ She better ก็คือเธอควรที่จะมาถึงที่นี่เร็วๆนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะพลาดพิธีพิธีการเปิดงานนะครับผม ceremony เป็นคำนาม แปลว่าพิธีการนะครับผม อันต่อมาครับ อันที่สาม I better not leave my bag there. Someone might steal it นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นแบบ negative นะครับ เป็นปฏิเสธ ถ้าเราจะปฏิเสธอะไรนะครับ ในการใช้ had better ก็คือใส่ not ไว้หลัง better นะครับผม ฉันไม่ควรที่จะทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมา steal หรือว่าขโมยนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อมา ต่อมาครับคือการใช้คำว่า would rather นะครับผม would rather เราจะใช้เพื่อแสดงออกถึงความชอบ หรือว่าแสดงออกถึงสิ่งที่อยากจะทำนะครับผม รูปแบบก็คือ would rather บวกกับ verb infinitive นะครับผม ก็คือ verb ไม่เติมอะไรเลย ห้ามลืมนะครับ verb infinitive มาดูตัวอย่างครับ I'd rather go out for dinner. I'm hungry นะครับ เห็นไหมครับ ใช้ rather แล้วก็บวกด้วย verb infinitive ก็คือ go นั่นเองนะครับผม แล้วก็เราก็ย่อ would ได้นะครับ โดยการใช้อย่างนี้ เวลาพูดเราก็เป็นพูดว่า I'd นะครับผม โอเคครับ อันที่สองครับ We went to the theater yesterday. Today I would rather not go to the cinema นะครับผม ประโยคนี้เขาบอกว่าเมื่อวานเราไปดูหนังกันมาแล้วที่โรงหนังนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากไปแล้วนะครับ I would rather not go นะครับผม ถ้าจะเป็นให้เป็นประโยคปฏิเสธก็ใส่ not นะครับ ระหว่างหลังก็คือใส่หลัง rather แล้วก็ใส่ก่อนขึ้น verb infinitive ตัวที่สองนะครับ โอเค ต่อมาครับ อันที่สาม Peter rather spend time on the beach นะครับผม ก็คือ Peter เนี่ยชอบใช้เวลาอยู่ที่ชายหาดนะครับผม โอเค หลักๆก็จะพูดถึงความชอบและสิ่งที่ชอบทำอยากทำนะครับ โอเคครับ ต่อมายังอยู่ที่ would rather ครับ would rather นะครับจะถูกใช้คู่กับ than นะครับผม ในกรณีที่มีกริยาหรือกรรมสองคำนะครับ แล้วเรากำลังตัดสินใจว่าสองระหว่างสองคำสองสิ่งนี้เนี่ยเราควรจะใช้เอ้ยเราควรจะทำอะไรนะครับ มาดูกันที่ตัวอย่างแรกครับ Would you rather work for Tom than for Mary นะครับผม Would นะครับ rather Tom แล้วก็ Mary แล้วก็ Dan นะครับ ก็คือ would rather than เนี่ยใช้ด้วยกันเพื่อเปรียบเทียบระหว่างคำนามสองสิ่งนะครับผม หรือว่ากริยาสองอย่างครับ ก็คือประโยคนี้เขาถามว่าคุณเนี่ยเลือกที่จะทำงานกับทอมมากกว่ากับแมรี่หรือเปล่านะครับผม ก็คือเห็นไหมครับ มันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างทอมกับแมรี่นะครับสองอย่างว่าเราตัดสินใจใครเอาเลือกใครนะครับ อันต่อมาครับ She would rather play tennis than go horseback riding นะครับผม would rather play tennis แล้วก็ than go horseback riding นะครับผม อันนี้เขาบอกว่าเธอเนี่ยเลือกที่จะเล่นเทนนิสนะครับ มากกว่าที่จะไปขี่หลังบนหลังม้านะครับผม อันแรกนะครับ ข้อแรกเราจะเห็นว่าทอมกับแมรี่เนี่ยเป็นคำนามทั้งคู่นะครับผม ส่วนอันที่สองข้อที่สองเนี่ย play tennis กับ go horseback riding เนี่ยเป็น verb นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ได้ทั้งสองแบบเลยระหว่างเปรียบเทียบนามกับนามหรือว่าเปรียบเทียบ verb กับ verb นั่นเองนะครับผม โอเคครับ อันต่อมาครับก็ยังอยู่ที่ would rather นะครับ would rather ยังนำมาใช้เพื่อบ่งบอกว่า คนคนหนึ่งต้องการให้อีกคนคนหนึ่งทำอะไรนะครับผม ข้อแรกครับ I'd rather I'd rather she didn't come with us today นะครับผม I'd rather she didn't come with us today เขาบอกว่าผมเหมือนมีความต้องการครับว่าเออเนี่ยผมต้องการให้แบบว่าเธอไม่ไม่ต้องมากับเราในวันนี้นะครับผม ก็คือเหมือนเป็นการบ่งบอกว่าอยากให้เราเราเป็นคนบ่งบอกว่าอยากให้คนอื่นทำอะไรนะครับผม อันที่สองครับ Tim would rather Peter didn't join the company นะครับผม ก็เป็นการบอกว่าทิมเนี่ยอยากจะให้ปีเตอร์เนี่ยไม่ต้องมาเข้าร่วมกับบริษัทบริษัทนี้นะครับผม ก็คืออาจจะไม่ถูกกันนั่นเองนะครับ อันต่อมา I would rather my son worked in finance นะครับผม อันนี้ก็เป็นการบอกที่ว่าผมอยากจะให้ลูกของผมเนี่ยทำงานในด้านการเงินนะครับผม โอเค ก็จะเห็นได้ว่าจะเกี่ยวกับคนสองคน โดยการที่คนคนหนึ่งต้องการให้อีกคนคนหนึ่งทำอะไรนะครับ โอเค ครับผมวันนี้นะครับครูพอมได้สอนนักเรียนไปใน ห้า คำใหม่นะครับ ทั้ง let's why don't prefer would rather แล้วก็ had better นะครับผม ซึ่งหลักๆทั้ง ห้า คำนี้เนี่ยวิธีการใช้จะต่างกันนะครับผม แล้วก็มีสิ่งหรือว่าเขาเรียกว่า direction ในการใช้ที่แตกต่างกัน purpose ที่ต่างกันนะครับ ที่หนักๆวันนี้เลยนะครับ ที่จะต้องย้ำบ่อยๆ ก็จะเป็น would rather นะครับ ที่จะมีกรณีการใช้ได้หลายวิธีเลย อาจจะเป็นใช้ได้กับตัวเอง หรือว่าจะเป็นการใช้ระหว่างเปรียบเทียบ สอง สิ่ง หรือว่าจะเป็นการใช้ระหว่างเราแล้วก็พูดถึงคนคนอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปทบทวนกันด้วย แต่ว่าวันนี้ครับก็มีการทบทวนครูพร้อมก็มีโจทย์มาให้ทำก่อนนะครับ มีด้วยกันสองโจทย์นะครับ อันแรกนะครับก็คือให้ใส่ let's หรือว่า why don't we ลงไปนะครับผม ข้อแรกจุดๆ go to the zoo I like watching the monkeys and apes นะครับผม ก็คือเขาบอกว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ไปสวนสัตว์ เพราะว่าเขาชอบดูลิงกับลิงไม่มีหางนะครับ apes ก็คือลิงนะแต่ว่าเป็นลิงหางกุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับตอบว่า let's นะครับผม เพราะว่าประโยคนี้ไม่ได้เป็นประโยคคำถามใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าไม่ได้มีเครื่องหมายคำถาม เหมือนเป็นการเชิญชวนไปเลยไปทำเลยก็ใช้ let's นะครับ มาดูกันที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองจุดๆ you ring some of your friends and go out together อันนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าเป็นประโยคคำถามถูกไหมครับ แล้วก็เหมือนเป็นการให้คำแนะนำด้วย ก็จะไปเข้ากับคอนเซปต์ของการใช้ why don't นะครับผม Why don't you ring some of your friends and go out together ทำไมคุณไม่โทรหาเพื่อนของคุณสัก สองสาม คนล่ะ แล้วก็ออกไปด้วยกันไปหาอะไรทำกันนะครับผม โอเคครับ ต่อมาครับเป็น exercise ที่สองนะครับ ก็คือให้ใส่ verb ลงไปให้ถูกต้องนะครับ หลัง prefer หลัง had better แล้วก็ would rather นะครับ อย่างที่ครูพอมบอกไปนะครับ แล้วก็สอนไปว่าแต่ละคำในวันนี้เนี่ยวิธีการใช้จะต่างกันนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่าหลังสามคำนี้การใช้ verb หลังสามคำนี้มันก็ต่างกัน แล้วเราควรจะใช้อะไรนะครับผม อันแรกครับ I rather แล้วเขาให้คำว่า wake มานะครับผม จุดๆๆใช่ไหมครับ wake แล้วก็ up early in the morning than จุดๆๆแล้วก็ให้คำว่า stay มา up late นะครับผม ก็คือให้เติมคำว่า work กับ stay แต่ว่าเราจะต้องเติมเป็นรูปแบบไหนครับ ถ้าเราใช้เราเห็นคำว่า would rather เนี่ย อาจจะต้องเราจะต้องเติม ing หรือเปล่า หรือว่าเราเติมไปได้เลยนะครับผม ข้อนี้นะครับตอบว่า wake กับ stay ครับ เพราะว่าหลัง would rather เราจะต้องใช้เป็น verb infinitive นั่นเองครับผม ก็คือ verb ที่ไม่เติมอะไรเลยนะครับ ต่อมาครับข้อที่สอง she had better จุดๆๆเขาให้ not tell มานะครับผม him about her plans he is not a reliable person นะครับผม แปลว่าเธอไม่ควรที่จะไปบอกอะไรเขาเกี่ยวกับแพลนของเธอแผนของเธอนะครับ เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่ไว้ใจได้นะครับผม reliable นะครับ เป็น adjective นะ แปลว่าไว้ใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ had better เนี่ย หลัง had better นะครับ แล้วก็เป็นแบบปฏิเสธด้วย เราจะต้องใส่อะไรไปครับ ที่ครูพอมบอกไปก็คือใส่ not tell ลงไปได้เลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นปฏิเสธที่ครูพอมบอกครับว่าหลังคำว่าที่เป็นปฏิเสธอะคำว่า not จะต้องอยู่ระหว่างหลัง better นะครับ ก็คือ แล้วก็ก่อนคำว่า tell หรือว่าก่อน verb infinitive ตัวถัดไปนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาข้อสุดท้าย he prefers จุดจุดจุด raft to จุดจุด hike นะครับผม ก็คือเขาบอกว่าให้เป็นการเปรียบเทียบนะครับว่าเขาชอบที่จะไป raft ก็คือไปล่องแพนะครับผมมากกว่าการที่จะไปเดินป่านะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้ตอบว่า rafting กับ hiking นะครับผมทำไมถึงตอบอย่างนี้ทำไมถึงไม่ตอบว่าเป็น he prefer to raft than to อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาให้ to มาตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เขาไม่ได้ให้ to ตรงนี้มา เราก็ใช้เป็น to ไม่ได้ครับ เราก็ต้องใช้เป็น ing หรือว่า gerund หรือว่าเป็นคำนามนั่นเองนะครับผม แล้วก็ rafting กับ hiking เนี่ยเป็นคำนามหรือว่าเป็น gerund แล้วก็เหมาะที่จะมาอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับผม ครับผมวันนี้นะครับบทเรียนของเราในบทใหม่ครับก็จบลงแล้วนะครับผม เรื่องในวันนี้เนี่ยอาจจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็วิธีการใช้ก็ก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึง แต่ว่าครูพร้อมก็อยากจะให้นักเรียนนะครับไปดูให้ดีนะครับว่าแต่ละตัวใช้อย่างไรที่สำคัญนะครับก็คือ verb infinitive ที่จะลืมไม่ได้เลยนะครับว่า verb infinitive คืออะไรนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาให้บอกบอกให้เราเติม verb infinitive แต่ว่าเราไปเติม verb ที่เติม ing หรือว่าเติม ed มันก็จะผิด grammar ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากห้ามลืมนะครับ โอเคครับ วันนี้ครูพอมและ English for You by Yes iStyle ขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.